สวัสดีครับผมน้าแด่มนะครับนี้ ผมแนะนำครับการเปลี่ยนกระจก หน้าในรถ Dmax นะครับ คันนี้ค่อนข้างที่จะกาวแน่นมากเลยครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่กระจกแตกนะครับ กระจกบานหน้าหรือบังลมหน้าที่แตกนะครับ ถ้าแตกไม่เยอะเราซ่อมได้นะครับ อุปกรณ์การซ่อมของเรานี้เป็นอุปกรณ์นำเข้าเลยนะครับ รับรองได้ว่าซ่อมได้ทุกแผลนะครับ ทุกอาการที่แตกนะครับ แต่ถ้าแบบนี้ก็เยอะไปครับ ไม่สามารถซ่อมได้นะครับเลยจำเป็นต้องเปลี่ยน นะครับลูกค้าท่านใดที่กระจกแตกอยู่แล้วนะครับ สนใจที่จะซ่อมกระจกหรือสนใจที่จะเปลี่ยนกระจกนะครับ รับประกันน้ำรั่วซึมนะครับ เราติดตั้งเสร็จเราลองน้ำให้เลยนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้ที่น้าแด่มครับ 081-281-1259 ครับ ขอบคุณมากครับ